สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อหมวย วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การทำใบเขียวในอเมริกาด้วยวีซ่านักเรียน ในคลิปนี้เราจะมาบอกทุกคนแบบหมดเปลือกเลยว่าเราจะทำใบเขียวได้ด้วยวิธีใดบ้าง เราอยู่ที่ไทยขอใบเขียวได้ไหม จะหางานได้จากที่ไหน แล้วใช้เวลานานไหมกว่าจะได้ใบเขียว แล้วอีกอย่างนึงก็คือวีซ่านักท่องเที่ยวสามารถขอใบเขียวได้ไหม เราอะจบปริญญาตรีมาจากที่ไทย หลังจากที่เรียนจบแล้วเราก็มาอเมริกาด้วยวีซ่า F1 ก็คือวีซ่านักเรียนนั่นแหละ เราเริ่มจากการเรียนโรงเรียนสอนภาษาสักประมาณ 2 ปี หลังจากนั้นอะเราก็ต่อปริญญาโท ในระหว่างที่เราต่อโทเนี่ยมันก็จะมีหลักสูตรหนึ่งมันคือโปรแกรมฝึกงานนั่นแหละของนักเรียนต่างชาติ ซึ่งใครจะลงหรือไม่ลงก็ได้ แต่เราคิดว่ามันจำเป็นสำหรับนักเรียนต่างชาติตรงที่ว่าเรามีโอกาสได้เรียนรู้งาน อันเนี้ยเรียกว่า CPT หลังจากที่เราเรียนจบโทก็จะมีอีกโปรแกรมหนึ่งเรียกว่า OPT อันเนี้ยก็จะเป็นโปรแกรมทำงานชั่วคราวในอเมริกาแบบถูกต้องตามกฎหมาย อันเนี้ยก็จะมีระยะเวลา 1 ปี โปรแกรมนี้มันไม่จำเป็นจะต้องจบปริญญาโทอย่างเดียวสำหรับคนที่เรียน college หรือจบปริญญาตรีที่นี่ หรือบางมหาลัยเขาก็จะ offer ถ้าสมมติว่าเราเรียนแบบ certificate ของเขา แล้วก็จะมีโปรแกรม OPT ที่จะเข้าร่วมได้ด้วย โปรแกรมนี้ข้อดีมากๆก็คือเรามีโอกาสได้ทำงานกับบริษัทอเมริกัน เราก็จะมีหมายเลขให้เราทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายชั่วคราวอีกด้วย เราได้สปอนเซอร์จากนายจ้างด้วยวีซ่า EB3 ซึ่งวีซ่า EB3 เนี่ยเป็นวีซ่าใบเขียวผ่านจากการจ้างงาน วีซ่าประเภทนี้นายจ้างเขาจะเป็นคนทำเรื่องใบเขียวให้กับเรา เพื่อที่เราจะมาทำงานกับเขาในอนาคตแบบถูกต้องตามกฎหมายได้ ก็คือวีซ่าประเภทนี้ค่อนข้างใช้เวลาพิจารณานานมาก อย่างของเราตอนนี้เรา apply ใบเขียวไปใช้เวลาไปแล้วประมาณปีกว่าๆกับ 2 ปี บางคนก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 1 ปีถึง 3 ปี หรือบางคนอาจจะเร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้น แล้ววีซ่าท่องเที่ยวสามารถเปลี่ยนสถานะเป็นใบเขียวได้ไหม คือการขอวีซ่าใบเขียวผ่านการจ้างงานเนี่ย เราจะถ้าเป็นคนที่อยู่ในอเมริกา เราจะต้องมีสถานะ active เช่นแบบพวก F1 ก็คือวีซ่านักเรียนอย่างเรานี่แหละ แต่สำหรับคนที่มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วอยากจะอยู่ในอเมริกาต่อ เราแนะนำว่าอย่าเพิ่งโดด แล้วก็ค่อยเปลี่ยนวีซ่าเป็น F1 ก็คือเป็นนักเรียนก่อน แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราสามารถยื่นขอเป็นใบเขียวได้ก็คือ EB3 ได้ คือมันก็จะมีอยู่หลายแบบ แบบแรกถ้าสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนวีซ่าเป็นนักเรียนใช่ไหมเราสามารถเข้าไปติดต่อโรงเรียนที่เราอยากเรียน แล้วก็เราโรงเรียนนั้นน่ะก็สามารถเปลี่ยน วีซ่าให้เราเลย ก็คือจากท่องเที่ยวไปเป็นนักเรียนเลย หรือบางคนก็คือไม่มั่นใจว่า กลัวไม่รู้ภาษาหรือกลัวเอกสารจะตกหล่นอย่างเงี้ยเราแนะนำให้ใช้เอเจนซี่ซึ่งเอเจนซี่ที่เราแนะนำก็คือ RNK RNK เนี่ยคืออยู่กับเรามาตั้งแต่เราเรียนภาษาจนตอนนี้เราเรียนจบปริญญาโทแล้วคือเขาดูแลเราดีมากๆ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะลองศึกษาหาข้อมูลก็เข้าไปหาได้ที่ RNK International Agency นะคะ แล้วคนที่อยู่ที่ไทยสามารถทำงานด้วยใบเขียวประเภท EB-3 ได้ไหม คือการทำประเภท EB-3 เนี่ยเราไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ที่ไหน คืออยู่ที่ไทยก็สามารถ apply ใบเขียวชนิดนี้ได้เหมือนกัน แต่จะต้องมีนายจ้างรับรองเรา หมายถึงว่าถ้าเรามีนายจ้างแล้ว เราก็สามารถเริ่มดำเนินเรื่องกับทนายได้เลย แต่สำหรับบางคนที่ไม่รู้จะไปหานายจ้างที่ไหน ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนี่ย มันก็จะมีเอเจนซี่ที่เขาจะคอยประสานงานในทีมทนายกับทีมนายจ้างให้กับเรา ก็คือจะง่ายมากกับเรา ในประสบการณ์ส่วนตัวเราอะเราเคยไปเจอกับเอเจนซี่หนึ่งที่เป็นของที่นี่ ตอนนั้นน่ะตอนที่เราเรียนปริญญาโทอะเราก็คิดว่าถ้าเราหาบริษัทที่เราฝึกงานไม่ได้อะเราก็คงจะไปใช้บริษัท BDV เนี่ยแหละ ที่จะมาเป็นแบบตัวทำให้เราได้วีซ่าตัวนี้มา แต่ตอนนั้นเราไปได้งานก่อน เราก็เข้าไปอยู่ในกลุ่ม BDV เนี่ยมาพักใหญ่ๆเลยไปศึกษาข้อมูล แต่สำหรับเราเรามองว่ามันน่าเชื่อถือระดับหนึ่ง เพราะว่าเราก็เห็นว่ามีคนไทยหลายคนมากๆที่อยู่ในกลุ่มนั้น เขาก็จะมีการพูดคุยมีการอัปเดตกันต่างๆ ถ้าใครสนใจอยากจะมาทำงานด้วยวีซ่าใบเขียวนะคะ ลองเข้าไปติดต่อดู จริงๆที่ไทยก็มีหลายเอเจนซี่ลองเข้าไปติดต่อดู เพราะว่าขั้นตอนมันนะค่อนข้างแบบว่า ใช้เวลานานแล้วก็มีหลายขั้นตอน ก็สำหรับวันนี้มีเรื่องมาแชร์แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหมวยจะกลับมาตอบสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ